อเมซนะคะ อันนี้ปี สิบเจ็ด แท้ๆเลย โชว์ก่อนเลยค่ะ book service ครบนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งนะคะ ท้าให้เอาเลขทะเบียนค่ะ สามหนึ่งเจ็ดหก เนี่ย ไปเช็คเลขไมล์เลยว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะคะ อ่า ข้างหลังไม่เคยกงไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ ดูกันได้เลย no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลย นี่ค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้น อ่า ดูได้เลย ไม่แก๊สแน่นอนค่ะ ยางอะไหล่ครบถ้วน ซีลขาวๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนชนหรือโดนกระแทกอะไรมาเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าปิดแล้ว ถ้าอยากดูมาดูที่เต็นท์ของเราได้เลยนะคะ ชื่อเต็นท์รถบ้านโลมาน้อย อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ภายในลูกค้าเก่ารักษารถโคตรดีเลยค่ะ เบาะข้างหลังแทบไม่ค่อยได้นั่งเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อันนี้ภายในมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะอันนี้ นี่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัย มีแอร์ระบบดิจิตอลโหแอร์โคตรเย็นเลยค่ะเนี่ย เย็นมาก นึกว่าตู้แช่เซเว่นนะคะเนี่ย <laughs> อ่าซื้อสดนะคะกำเงินมาเลย สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถ้าซื้อผ่อนนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อยสามสิบสาม บาท หก ปีต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดข้างหน้าฝากระโปรงให้ดูนะคะ อันนี้สตาร์ทรถไว้อยู่นะคะ นี่สตาร์ทรถไว้อยู่ เสียงยังนิ่งกริบๆอยู่เลย คันเดิมๆ ซุ้มล้อเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ รูยังกลมอยู่เลย สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบเลยเห็นไหมคะ นี่เขียวๆเนี่ยค่ะ ถ้ารถเคยโดนชนมาจะไม่มีสติกเกอร์อันนี้แน่นอนค่ะ คันเดิมๆแสดงว่าไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดทั้งสิ้น และที่สำคัญไม่มีสุรกุยหรือผีกุ๊กกูในรถแน่นอนค่ะ มาดูฝั่งนี้ได้เลย ยังเลี่ยมมากเลยค่ะ เลี่ยมกริบกริบเลยค่ะ อ่า ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ เต็นท์ของเราอยู่นี่ที่นี่นะคะ โลมาน้อยกรุงเทพมีนบุรีค่ะ อ่ากด Google Map มาได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยก็จะมาหาโอเล่ถึงที่นี่เลยนะคะ มาถึงที่ตัวรถที่รีวิวอยู่เนี่ยเลยค่ะ อ่าถ้าใครพร้อมซื้อจริงนะคะ สนใจนะคะ ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ปรึกษาครอบครัวญาติพี่น้อง ติโกโหติกามาให้หมดเลยนะคะ ปรึกษาเรียบร้อยแล้วค่อยมาซื้อรถโอเล่ที่นี่นะคะ book service ครบแน่นอน ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งกว่ากิโลนะคะ ท้าให้เอาเลขทะเบียนค่ะ นี่หกกไก่สอเสือสามหนึ่งเจ็ดหกไปเช็คเลขไมล์ได้เลย ว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย